สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์แอนในช่องวานิชาน้องสตางค์อีกแล้วจ้า วันนี้อาจารย์แอนจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้กินเป็นเส้นวุ้นเส้นจ้า อืมอัวลัว วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่ๆเลย ชิมน้ำก่อน อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน ผักกับของเราวันนี้ก็จะเป็นพริกสกรู เคยกินมาจากพี่น้องพริกสกรู มีแบบสดแล้วก็แบบย่างมาละจ้า เอามากินกับกะปินะจ๊ะพี่น้องจ๋า มีใครเคยกินไหมพริกสกรู เอาไว้ทั้งคางนี่ละ โรยแคบหมูกรอบๆก่อน แซ่บ ข้าวเที่ยงตอนค่ำเนาะจ้ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องจ๋า สดกันเลย อืมแซ่บๆน้ำกันจ้า อืมบ่ได้กินเป็นตะเกียบหาตะเกียบบ่พ่อ ตะเกียบประจำตำแหน่งหายไปไหนไม่รู้หิวข้าวจนซ้ำอืมเนื้อเปื่อยชิ้นโตๆหิวข้าวแห้งเราสิมาลองแบบ แบบย่างก่อนเนาะหวานบ่ขิวบ่เผ็ดแซ่บอืมอืมแซ่บ ทีนี้เราจะมาลองแบบสด อันนี้แบบบ่ได้ย่าง พริกสกรู กรอบ ย่างก็แซ่บ สดก็แซ่บ อืม กรอบหวาน ไม่มีความเผ็ด แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม มักสดน้ำ ผักกับก็มีหน่อย ผักกาดแก้ว แซ่บแซ่บ เนื้อเป็นเนื้อตอนใหญ่ๆ พูดนะ ดูเนื้อฉ่ำๆ แซ่บ อืม <laughs> เม็ดบ่มี มีนิดเดียว เม็ดแทบบ่มีเลย หวานอยู่นะ ว้าหิวข้าวแห้ง แต่เกี่ยวกับบ่มีกินก๋วยเตี๋ยวกินบ่ถนัด บ่ค่อยได้ลงคลิปเลย ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป จักสิเอาคลิปหยังมาลงจ้ะพี่น้อง เบิดแพชชั่นอยู่เรื่อย ขี้คร้าน <laughs> เดี๋ยวนี้ยอดวิวได้ตั้งเยอะแต่เหรียญไม่วิ่ง แต่ก่อนยอดวิวหลักสิบน่ะ พอได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้สองร้อยสามร้อยวิวคลิปยาวสตรีมน่ะ บ่วิ่งจ้า จักเปลี่ยนระบบระบอบใหม่หรือจังได อืม ในมันอยู่ทางในโคนมัน อยู่ข้างในโคนสุด จังสิพอ อืม ในมันจะอยู่ระหว่างขั้วมัน อันนี้แบบสด กรอบ เดี๋ยวจะไปผัดใส่น้ำมันกิน โอ้ยมีแห้ง คลิปล่วงเลยมาหลายนาทีแล้วนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเสียไว้ซ้ำนี่ หลายนาทีเกินเกรงใจเพื่อนๆ ผู้เพิ่นเบิ่งให้มันโดนเนาะจ้ะ ส่วนที่เหลือไม่ได้ทิ้ง ไปกินต่อ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับแค่นี้นะคะ จะไปกินต่ออยู่บริเวณบ้านได้อิ่ม ขอลงคลิปไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องจ๋า กราบขอโทษขออภัยเนาะ กินไปว่าไปกินมุ่มม่าม ต้องบอกว่ามันแสบแห้ง กินไปคุยไปมีอะไรอยากเม้ามอยเยอะแยะ มันเราโดนคลิปมันก็สิยาว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์นะจ้า ทักทายกันเข้ามาเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ